เชื่อว่าแฟนๆซีรีส์ช่วงนี้เนี่ยกำลังฟินไปกับซีรีส์รักสุดโรแมนติก I Need Romance รักใช่ไหมที่หัวใจต้องการ บอกเลยว่าใครได้ดูเนี่ยก็ต้องตกหลุมรักนะฮะกับบทขี้อ้อนจากพระเอกของเราน้องนิว ฐิติภูมินะครับ แต่แฟนด้อมน้องเตนิวไม่ต้องเสียใจทุกคนยังดูรีรันกันได้ครับ และที่สำคัญเนี่ยน้องนิว ฐิติภูมิเนี่ยก็เตรียมส่งไม้ต่อให้กับเตตะวันกับซีรีส์สืบสวนสอบสวน Remember You หรือชื่อไทยว่าคือเธอ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ทุกคนรอคอยครับ ใครที่ชอบซีรีส์สืบสวนสอบสวนต้องห้ามพลาด ซึ่งช่วงนี้ก็ได้มีการปล่อยภาพทั้งโปสเตอร์ซีรีส์ทั้งทีเซอร์ให้เราได้เห็นกันบ้างแล้วครับ นอกจากเตตะวันแล้วเนี่ยก็ยังมีนักแสดงชื่อดังอีกมากมายมากฝีมือด้วยนะฮะอย่างเบล เขมิรา เพชร เผ่าเพชร และอั๋น วิทยาครับ
รูปแบบการฆ่าคล้ายกับคดีปฐมกาลเมื่อ10กว่าปีก่อน ฉันว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ฉันเชื่อว่ามันคือฆาตกรรมต่อเนื่องแน่นอน
ฆาตกรคนนี้ จะต้องทิ้งสัญลักษณ์บางอย่างไว้ในที่เกิดเหตุ
ลายเซ็นผม พี่จำไว้นะ
ผมเพทาย เป็นทนายของคุณวิทยา
บังเอิญจังเลยนะครับ เราเจอกันทุกคดีเลย
ผมไม่เคยเชื่อเรื่องความบังเอิญเลย
Remember You หรือชื่อไทยว่าคือเธอเป็นซีรีส์ที่ว่าด้วยเรื่องราวสืบสวนสอบสวนโศกนาฏกรรมของความปรารถนาดี การตามล่าจับฆาตกรต่อเนื่องที่กลับมาก่อคดีฆาตกรรมอีกครั้ง โดยเตตะวันรับบทเป็นทนายเพทาย
รูปแบบการฆ่าคล้ายกับคดีปฐมกาลเมื่อ10 กว่าปีก่อน
ทนายมาดขรึมฝีปากเก่ง
ฉันว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
รับว่าความนะฮะทั้งผิดและถูก ภายใต้มาดขรึมนี้ครับก็แฝงไปด้วยความเศร้าและความลับบางอย่าง เพชร เผ่าเพชรรับบทเป็นธันวาชายหนุ่มลึกลับผู้เชี่ยวชาญพิเศษในการไขคดีของ FBI ที่อเมริกา เขามีอดีตที่ฝังใจจากเหตุการณ์ที่พ่อของเขาถูกฆาตกรรมและมีนาน้องชายของเขาถูกลักพาตัวไป เขากลับมาเมืองไทยเพื่อร่วมทีมสืบค้นหาฆาตกรร่วมกับเบล เขมิราที่รับบทเป็นผู้กองไอ
ฉันเชื่อว่ามันคือฆาตกรรมต่อเนื่องแน่นอน
ฆาตกรคนนี้ จะต้องทิ้งสัญลักษณ์บางอย่างไว้ในที่เกิดเหตุ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ